สุดท้ายแล้ว
ครับผม
ก็เป็นเรื่องหมัดมวย
ช่วงนี้เนี่ย action นะ
ครับ action boxing ครับ
boxing ครับ
ก็ประชาสัมพันธ์นิดนึงวันที่16ถึงขออภัย25ถึง30 มกราคม
ครับ มีอะไรฮะ
มวย
โอ้
เยาวชนชิงแชมป์เอเชีย
โอ้ครับผม
บ้านเรา
บ้านเราสิครับตอน
บ้านเรา
ที่ไหนฮะ
นี้เนี่ยโอ้โหเชิญไป44ประเทศเลยครับ
มาเท่าไหร่มา
มาเท่าไหร่ฮะ
มากัน 4บ้าเหรอบ้าบดแต่ว่าเขายังดูอยู่
9 เหรอ
ต่อยที่ไหนฮะ
ว่าจะมาได้หรือเปล่าว่าประเทศไทย
ต่อยที่ไหน
ต่อยที่อินประตูฮะ
อินดอ
อินด
โอ้
ร์
อร์
โหแปลได้อินดอร์สเตเดียม
ทำไมเขาไม่ย้ายไปต่อยที่นี่นะฮะไทยญี่ปุ่น
ฮะ
สนามกีฬาเวท
จะได้มีคนดูเยอะ
คนดูเยอะ
คนไปรอแต่วันนี้เลย
โอ้นักมวยงงมากเลยทำไมคนดูเยอะจังเลย
ฮะ
คงงงเลยไอ้บ้าต้องแบบ
อ้าว
มีฉีดไดไอซ์ด้วยนะ
ขอมาดูนี่เลย ขอมาดูงานที่กรุงเทพเลย
ครับ
อ้าวแล้วฮะ
นะฮะ
อ้าวเพชรหนองเต้
อ้าวคู่ไหนพุทธตองเต้นะ
เพชรใช่ป่ะไม่รู้นะฮะ
ชื่อไม่เคยได้ยินนะ สอสิริลักษณ์
ผ่องโชค
นะเจอวายุน้อย สอสง่า ฉัดรุ่งเรือง
จารุวราภิรมย์
สง่าการช่าง
เอา ชาลุกว่าลาไปลมไหน
อนนท์เสน่ห์
ตัวนี้
เละมากเลย
เอาใครชนะน็อกอย่ากระพริบตาครับ
สง่าการช่าง
คือคู่นี้เนี่ย
ครับ
บอกได้เลยนะ ไม่จบลง
ดูเสื้อ
อีกแล้ว
ด้วยการให้
กรรมการ
เหรอ
คะแนน
บอกได้เลยเส
ต่อยที่ไหนครับ
ื้อชุดอย่างนี้เนี่ย
เสื้ออย่างนี้เนี่ย
ลาดดำเนิน
ลุมพินีแต่ลุม
ถ้าดำเนินบ้าแล้วดำเนินปิด
เหรอ
พินี
ยาวแล้ว
ราชดำเนินเขาปิดไปหมดละ
ครับ
ดูครับชาวต่างชาติ231คน
โอ้โห
มา
อีกคนลุกไปเข้าส้วมอยู่ครับ
ตุย
ดูกรรมการยืนสิครับนี่นะฮะ
ครับนี
บังกล้อ่งตลอด
เอาไม่มีเลย
นี่ ยืนเดี๋ยวดูการสับมือครับ
โอ้มาดแกเหลือกินเลยอ่ะ
ดูนิ่งมากครับ
เนิบดับแปลก
โอ้วายวาย
เฮ้ย
โอ้
วาย
มีวายด้วยกรรมการ
มีตกใจ มีตกใจนิดนึง
อย่าฆ่าตัวเอง
มาดูการสับมือเป็นไงสับมือนี่ก็มีแบบเหมือนกับแรงเฉื่อยด้วยนะ
โอ้โหแต่มาด
มีแบบเด้งขึ้นน่ะ
สุดยอดอ่ะ
มาดดีไหม
นะฮะ มีสปริงขึ้นอีกอ่ะ
โอ้มาดเนี่ยเต็ม10เลยแต่ว่าตอนตกใจเนี่ยเหลือ5
ไม่ไหวนะไม่ไหวเดี๋ยวดูดีเนี่ยว่าฟุกหรือของจริง
ปาดนี่ครับป้าง แม่วายุน้อยมีหมัด
แล้วไอ้คนไหนหนองเต้เนี่ยฮะ
วายุน้อยน้ำเงินไง
หนองเต้แดงหนองเต้แดง
เต้แดงนะฮะโอ้พลิกครับมา
หนองเต้แดงไงปึ้ ง
ลูกนี้
อ้าวต่อยค่ะ
นี่ เห็นไหมโอ้ดูการสับมือฮะ
วายุน้อยนี่มีหมัดนะสังเกตนะการต่อยหมัดดีทีเดียว
อ๋อแล้วไอ้คนมันไม่มีหมัดมีแขนด้วน
ไม่มี
อุ้ย
เหรอฮะ
คนละอย่าง
น้องไอ้น้องนี่มันชอบเตะไง
ครับโอ้ชื่อเนี่ยน่าบ่มมากเลย
อ๋อ
ไอ้
นี่
โอ้ย
หนอง
แยกออกมาแยกออกมา
โอ้ดูเรี่ยวแรงอย่างนี้หลี่หมิงก็ต้องบอกอย่างนี้เลยครับ
อะไรครับ
น้ำเงินน้ำเงิน
น้ำเงินนะ
อ๋อ
น้ำเงินไล่ต่อละ3-2 3-2 นะครับต้องทำมือ
ป้าบเข้าไป
คว่ำนะครับแล้วก็อย่างนี้ครับจีบอย่างนี้ 3-2นะดูนะตามทรงนะดูเพราะว่าไอ้
ฮะ อ๋อ
เหรอ
เจ้าเพชรหนองเต้นี่ชื่อก็ไม่เป็นมงคลอยู่แล้วดูแล้ว โอนแอนออนแอน
ออนแอนออนแอน
อรชรออนแอน
ไม่ได้ชื่อไม่เป็นมงคล
เรี่ยวแรงดูโอ้ยโอ้ย
ออนแอนโอ้แม่ดูโอ้โหตี
โอ้ย อย่าง
โอ้
ยอดอก
เงี้ยเจ็บมากอุ้ย
โอ้อ้าว
โอ้โห
อ้าว
เห็นไหม
ลอยหน้าลอยตาเนี่ย
ร่วงเลยอ่ะ
ล่วงเลยอะไรกันเนี่ย
จะไม่เอาตั้งแต่แรกแล้วเห็นไหมดูมวยปั๊บ
ออนแอนออนแอนนะฮะนี่เปิดเนี่ยดูนะ
เมื่อกี้
ยกสี่
ปักเข้าไปทีโอ้โห
ไม่โดนนะ
อันนี้นี่แบบมันก็
ไม่โดนนะพี่
ไม่โดนอะไรครับเต็มเต็มเลยครับ
ไม่โดนเหรอฮะ โอ้โห ลองไปโดนบ้างสิครับ
ไม่โดนที่ไหนเต็มเต็มเลยครับ
ฝรั่งบอกโอ้ my god เลย
โดนเต็มดั้งเลยอ่ะ โอ้โหคายฟันซีเมนต์ออกมาเลยนะฮะ
ไม่เป็นไรนิดหน่อยนิดหน่อย
ปัญญางสิ
โอ้ยางก็พอ
ฟัน
ครับโอ้
ครับ
ยางนะ
โหต้องให้แก้อีกครับ
เป็นไงมุกใหม่
อ้าว
โอเค
เรียบร้อยไป
เพชรหนองเต้ไปแล้ว
นะครับ งั้นไปดูมวยสากลดีกว่า
ครับ
ใครล่ะครับ
ไอ้นี่ไงที่น็อกเลบูมูมาชินี่ไง
อ๋
อเล็กซิสอาเก
อเล็กซิส
อ
โร
อาเกโรกุล
เอา
ไม่มีกุลดิ
ไม่มี
วันนี้ไปเจอใครอ่ะ
นี่ครับเจอ
อารอนไพรเยอร์
เอ้ยโอ้โห
อ๋อ
อารอนไพรเยอร์
ก็ลองดูครับเป็นมวยสไตล์บูดุดันหมัดหนักทั้งคู่นะครับ
อืม
เซอร์กิโอ ไม่ใช่เซอร์กิโอนะครับอเล็กซิสอาเกโรเนี่ย
อืม
สีน้ำเงินมีหนวดนะครับ
โอ้โห
ครับเอาไอ้นั่นก็มีหนวดนะ
เอ้ยมีหนวดนะ
เอาเหรอฮะ
เอา
โอ้โหมันโตแบบบุกหน้าดูไม่ทันได้พากเลยครับ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้โหดูสิครับ
โอ้โห
มันโกรธมันกันมาจากไหนครับเนี่ย
มาน้ำเงินนี่ต่อยแบบซันเชสเลยนะหมัดแคบๆเซเวดโอ้โหดูครับ
นี่มีเต้นมียักไหล่โชว์
ไม่มีเต้นด้วยนะฮะ
ยิ้มนี่ครับ
ฝ่ายดำเนี่ยมาจากมาเลเซียนะฮะ
อ้าว
เหรอไพรเยอร์ไพรเยอร์
พายเยอร์
โอ้โหอาเกโร่นี่เป็นมวยที่ลำบักลำโค่นดี
ต่อยหมัดแคบได้ดีโอ้โหดูต่อย
โอ้โหดูครับ
1-2 ได้มีหมัดชุดนะฮะโอ้ก็โดนเหมือนกันนะ
ครับ โดนแล้วแกว่งเหมือนกันครับโดนก็แกว่งเหมือนกันนะฮะ
ไม่ใช่ไม่โดนนะ นักต่อยนักชกจากมาเลนี่ก็ต่อยได้ดีอ่ะ
ดูสเต็ปครับดูสเต็ปครับ
นะฮะ
แม่อาเกโร่เนี่ยครับ
กางเกงนี่สงสัยคือสั่งเบอร์
อุ้ย
S มาเนี่ยโอ้โห
โดนหมัดงัดนะครับการป้องกันตัวไม่ดีนะฮะไอ้เจ้า
โดนหลายหมัดนะฮะ
เพเยอร์
ครับ
คือพวกนักมวยพวกนี้เขาเป็นมวย fighter แล้วไม่ค่อยป้องกันตัวอยู่แล้วเดินอย่างเดียวฮะ
ครับ มา
โหนี่ต่อยกันมา31 ปีแล้วนะครับคู่นี้
ดูครับเราไปซื้อลิขสิทธิ์มานะครับ
เหรอ
ซื้อเนี่ยฮะ
โอ้ย
จากตุ๊กตา VCD ฮะ
โอ้แล้ว
จากคลองถมครับ
มี เหรอโอ้โหโดนซ้ายโอ้
โอ้ยโอ้ ยโอ้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โหโดนเยอะเลยครับ
ยซึมเลยครับโดนแล้วซึมครับ
โอ้
หน้าแกเหมือนนักร้องวงควีนนะ
ใช่ใช่ใช่ฮะเหมือนเฟดดี้เมอร์คิวรีนะฮะ
เฟดดี้อะเฟดดี้
โอ้โหเฟดดี้นี่แกก็ออกแมนๆด้วยนะฮะแล้วใส่
ต่อย ครับ
โอ้โหเต็มเต็มเลย
เกงขาสั้นเหมือนกันเลยฮะ
โอ้โหต่อยกันที่
เต็มเต็มเลยอ่ะ
Impact Arena เมืองทองธานีครับ
โอ้โดนเยอะนะครับ
เหรอ
โอ้โห
นะฮะ
ตอนนั้นยังไม่มา
อาโกโร
อาเกโร่ของ
ครับโอ้โห
เฮ้ย
หลี่หมิงนี่โดนเยอะเลยนะ
ครับ
ดูเรี่ยวแรงแบบไม่ค่อยมีเท่าไหร่เลย
เฮ้ย
แกว่งเลยซึมไปเลย
ดูหนวดก็รู้เลยครับหนวดเนี่ยแบบไม่ค่อยดีเลยฮะ
ทำไมฮะ หนวดเบี้ยวไปเลยครับ
กรรมการเนี่ยเอาแบ็คมาช่วยด้วยนะ
โอ้โหโดนเยอะเลยไอคนนี้เนี่ยเหมือนกับ
โอ้โห
รอบชิงชนะเลิศที่จีนเลยนะ
ครับ
ที่ต่อยกับ
อะไรฮะ
มานัสบุญจำนงไง
อ๋
อ๋
นัด
อ
อ
ชิงอ่ะ
ครับจากเอกวาดอร์ครับ
โอ้ นี่แหละแกเดินอย่างเดียวเลยครับ
ครับ นี่ครับยกแค่
โอ้โห
เราโอ้โหเมื่อกี้ย
ยกแรกนะ
โอ้โ
กแรกเหรอ
เมื่อกี้
หเลยมัน
ครับ
เราให้ดู14ยกเลยนะครับ
พอยก2เสร็จเราดูยก14เลยครับ
นะฮะดูสิครับเดินได้ใจเลยอะนะฮะแต่ตัวเล็กกว่า
ครับดูสเต็ปดูสเต็ป
พัง
เยอะนะ
ดูทรงครับ
อาเกเล่จะฟื้นขึ้นมาหน่อยแล้ว
ครับโอ้โห
โอ้โห
โดนครับ
มาเป็นชุดอะ
ตั้งคือเปิดตำราแทบไม่ทันอ่ะ
โอ้
สวนเนี่ยโอ้โหแลกแบบ
โอ้โห บวกกันดูสิครับหวาดเสียวไหมครับ
ไม่สนเลยครับ สมัยก่อนนี้สงสัยข้างเวทียังดูดบุหรี่ได้อยู่นะ
อ้าวทำไมล่ะครับ
ว่าปุ้นเลยดีกว่าถ้างั้น
ปุ้นเลย โอ้โหเดินแบบไม่กลัวเลยนะตัวเล็กกว่าแต่เงยหน้าขึ้นต่อยเลย
ครับ ใช่
นะ
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ย
อู้ ต่อยอุ้ย
แม่ก็ต่อยแบบ ไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นเลยนะ
ครับ อาเกโร่ก็เหมือนกับว่าตอบโต้ได้เจ็บๆเหมือนกันนะคุณ
ห้า
ก็ยกนี้ค่อยเป็นน้ำเป็นเนื้อหน่อยแต่ว่าผมว่าทาง
สมชาย
ฝ่ายเนี่ยผู้ท้าชิง
เพ
Player
เนี่ยเพเยอร์น่าจะต่อยได้ดีกว่านะ
ลเยอร์เหรอ
อ๋อ
แต่ดูแกมั่วๆหน่อยนะ
แล้ว banker อ่ะ banker เป็นไงฮะ
แบงเกอร์ชอบเปลี่ยนเจ้ามือฮะ
แบงเกอร์เพลเยอร์
อ้าวถ้า player นี่อยู่น้ำเงินโอ้ย
โอ้โห
ถ้า banker นี่แดงนะครับ
ไปแล้วครับนักร้องนำวงควีนไม่ไหวแล้วครับ
อือหืออือหืออุ้ย
โดนซ้ายอีกโอ้โห
โอ้โห
แม่รู้ต่อยเข้าประชิดอย่างนี้เนี่ยนะฮะอาเกโร่น่าจะต้องถอยออกไปนะ
ใช่เล่นวงนอก
คือตัวแกยาวแกต่อยไม่ถนัดแกต้องต่อยวงนอกอะวงนอกก็เสียเปรียบครับ
ครับ
เอา
วงในก็ไม่ดีครับ
แพ้เลยดีกว่า
อ้าว โยนผ้าขาวเลยดีกว่ากี้ครับ
โอ้ นะฮะ
แม่
โอ้โหดูครับไม่ทันนั่งเลยครับ
เอาละครับ ครับ
ยก 13เลยเห
มานี่
ยก
รอ
โอ้ไปเร็วแล้วครับ
13 เลย ดูครับเหมือนกับโอ้ยังเป็นยกต้นๆอยู่เลยครับต่อยสิ
เหมือนได้ยกหนึ่งเลยนะ
โอ้โหขยันกันจังนะ
โอ้โห
แต่ก่อนต่อยกัน15ยกครับ
ลูกนี้นี่ซัดกันคุณทีผมทีเลยครับ ไม่สนแล้วครับโอ้โหนี่ก็ล้วงลำตัวอย่างเดียวเลยครับ
ดูครับ มีการเอาศอกเอาหัวไหล่ครับดัน
แม่อยู่บ้านนี่ท่าทางขโมยตังเก่งนะฮะ
ทำไมครับ
เข้าวงในนี่ล้วงอย่างเดียวเลยครับ
อ้าวแล้วครับ
เหรอโอ้ยอย่างนี้ไปเที่ยวคาเฟ่ก็มันเลยนะครับ
ดูดิครับ เสร็จเลยนะนักร้องนี่ไม่ชอบ
โอ้โห นักร้องนี่วิ่งเลยครับ
โอ้โห
โอ้โห
เดินอย่างเดียวเลยครับ
ครับ
แม่เดินอย่างนี้เนี่ยถ้าเป็นมวยไทยนี่ถือว่าแพ้นะเป็นรองเลยนะครับ
เอ อเหรอฮะ
โอ้โห
โอ้โห
ไม่สนเลยครับซัดกัน
ต่อยที่ไหนพี่
นะ
ต่อยต่างประเทศฮะ
อ๋อ
ไม่ใช่ลุมพินีเลยครับ ไม่ใช่ดูกรรมการที่ลุมพินีเลยครับ
ดูซิต่อยที่ไหน
เมดิสันเมดิสัน
เมดิสันสแควร์การ์เด้น
เอ้ยอาเกโรกุลท่าทางจะไม่รอดแล้วมั้งครับดูเริ่มอ่อนแรงไปเยอะเลยนะ
โอ้โหเดินแบบ แต่ไม่แน่นะครบยก
เอ้า 14เลยเหรอ
ยกอวสานครับอยาก
อ้าว ยกอวสาน
ใค
จะกระพริบตาครับ
รอวสานนะฮะ
ก็ไม่บอกสิครับ
ผมว่า ไปประมาณนี่นะ
ไอ้เพลเยอร์แพ้
ไอ้เพเยอร์นี่โดนแน่นอนเลย
เหรอ โอ
แต่น่าจะเป็นกุลไหม
้
กุลก็ไม่ไหวนะ
เพเยอร์นี่ออก
เพเยอร์นี่มาเหมือนยกหนึ่งทุกครั้งเลย
โอ
เออ้
ไม่มีแผ่วเลย
ดูดีมากครับ
แต่
กินยาช้างมาหรือเปล่าวะเนี่ย
เอาเหรอฮะ
หรือสงสัยก็ล่อ 4x4 มาแน่เลยเนี่ย
4 คูณ 100เหรอป
โอ้โหัดูไป
ง
ไป
แล้ว
ปังปัง
แล้วไปแล้ว
ไปแล้วโอ้โหเป๋แล้ว
ไปแล้วงนเงินแล้วครับถอยแล้วครับปัง
โอ้โหเมื่อกี้โดนซ้ายเต็มๆเลยนะ
กระแทกไปก่อน ปาแทกไปก่อน
นะฮะ
คนรบกวนกาดก่อนให้กาดตกไปก่อนนะครับ
โอ้นี่เป็นนะเนี่ย
เอา
ภาคนี่เป็นเลยนะ
รองประธานเทคนิคสมาคมมวยครับโอ้ย overhead เข้าไปครับ
โอ้โหโดนเคลี้ยงขวาลูกนี้เข้าไปนะฮะ
แหวกกาดเลยครับโอ้โห
โอ้ซ้ายตรงอีกครับ
โอ้ย
สั้นกว่านะฮะเล็กกว่าแต่ว่ายับเข้าตลอดเลยครับโอ้โหออกชุด
เข้าทุกดอก
เฮ้ยไปแล้ว
โอ้โหล่วงแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วครับมันหมดแล้วครับตอนนี้โอ้โห
ใครหมดครับ
โอ้โห
โอ้ยโอ้
เฮ้ยพอแล้ว
ยโอ้ยกรรมการ
โอ้โหลำตัวบนล่างล่าง
กรรมการ
โอ้โห
บนโอ้โห
โอ้โห
กรรมการจับแพ้เลยครับเนี่ยต่อยมากเกินไป
โอ้โห
โอ้โห
แกต่อยแบบ
ไม่ยอมลงนะโอ้โหเจ็บมากนะครับโดนเข้าไป
ไหลหมัดมากเลยครับพอเรานั่งเสร็จไม่ลุกเลยครับนอนเลยครับ
โอ้โห
อ้าวแล้วกี้ให้นอนสึกยืน
แล้วเอาเจอมีที่นี่
อยากนอนดันยืนอยากยืนดันนอน
โอ้
พอพี่เลี้ยงบอกให้ขึ้นมายืนหน่อยด้วยโอ้ไม่ไหวแล้ว
player
นี่ก็มือบวมเลยครับเพลเยอร์
อ้าวเลยฮะโอ้โห
โอ้ มันมากเลยนะ
แต่ว่าเพลเยอร์นี่ไปแพ้ต่อไป
คือ player มวยไม่มีอนาคตต่อยแบบคือไม่มีเสน่ห์
แพ้ใครรู้ไหม
แพ้ใครฮะ
เพใคร
อ๋อ
เพไคเพลีย
เพไคเพลีย
นักมวยชื่อเพไคเพลีย
เหรอโอ้เหรอ
โอ้เพไคเพลีย
ครับผม
มีด้วยนะ
คุ้นๆนะเพราะว่าเพทีไรก็มักจะเพลียกันหน่อย
นะฮะ
เริ่มยังไงก็ไม่รู้
ก็
อ้าว
ลืมไปหมดแล้ว
ยังไง อวยพรปีใหม่หน่อยไหม
ดู เหรออวยพรใครฮะอวยพร
พวกเราเองไง
อวยพรให้กับท่านผู้ฟังใช่ไหม
ท่านผู้ฟังท่าน
ท่านผู้ชมสิ
ท่านผู้ชมดิขอแคะขี้มูกก่อน
ผู้ชม นะ ก็
มันคันเหลือเกินนะ
นะ
เอา
ครับ
ว่าไง
Happy Birthday ทุกคนนะ
นี่
Happy New Year สิ
Happy birthday
Happy Birthday อะไรวะ
เฮ้ยลืมไป ลืม Happy New Year
กู Happy Birthday ให้พี่รังสฤษดิ์ลักษิตานนท์โอ้
อ๋อ
สุดยอดเลย
Happy Birthday พี่หลังไงโธ่
งงมากเลยเรามาสวัสดีปีใหม่
Happy birthday
Happy Birthday
ร้อนแล้วเริ่มร้อน
โอ้เธอแสดงว่าแบบ
วันหลังไม่ต้องใส่มาแล้วนะ
ไม่มีสมาธิ
คือเครื่องมันฮิตเครื่องมันฮิต
ไม่มีสมาธิ
แล้วหน้าแดงอยู่คนเดียว
อ้าวเหรอ
ร้อนร้อน
เครื่องฮิตร้อนอะนะฮะ
อ้าว ก็สุขสันต์คิดสิ่งใดก็
ครับ วันเกิดนะ
ได้สิ่งนั้น <laughs> ขอให้อายุมั่นขวัญยืน
โชคดีปีใหม่ครับท่าน
น่า
ถูกหวยด้วยนะถูกหวย
ถูกหวยนะครับ
ครับ 107 หวยซีเกม
นะ หวยซีเกม107
107
ปีใหม่57
อ๋อ
ทำไมฮะ
14
อะไรครับ
ครับเลข2557 2014
โอ
อ๋อตีไปตีเอาเองไปตีเอาเอง
้ ครับ
เยอะมากเยอะมาก
อย่าลืมนะแล้วมีอย่าลืมวิ่งด้วยนะฮะ
ทำไมล่ะครับ
เหรอ
มันเต็งอย่างเดียวมันต้องมีวิ่งด้วย
อ้าวเหรอโอ้ย
เต็งไม่ดีเต็งอย่างเดียวโต๊ด5ต่อ
ครับ
โอ
ดีมาก
้
เอาเข้าไป
งั้นเราลาด้วย ภาษาอังกฤษเลย
อะไรครับ
อะไรฮะ
Happy Birthday
แล้วดำน้ำไปไหนเนี่ย
มีส่งท้าย
เหรอ
เดี๋ยวมี
เอาละ อ๋อตอน
ดูเลย
อย่า
จบเหรอ
ดูเลยสิ
ไม่ได้
ไม่ได้
เอาละ
ให้ลาก่อนแล้วก็
จบ
เอาละ
มีช่วงท้าย
ขอบคุณก่อนขอบคุณก่อนขอบคุณขอบคุณ
อ๋อขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน
ขอบคุณก่อนขอบคุณสปอนเซอร์ก่อน
ยาแนวตาจระเข้ครับ
คร
ครับผัม
บ
โตโยต้า
อ่า
สิงห์คอร์ปอเรชั่น
ครับ
ครับ
ยาเกรคู
โอ้
บางจาก
เดี๋ยว
อ๋อ
แต่บางจาก
เหรอ
ไม่รู้จะได้เปล่า ตามไปถึงพม่าแล้วยังไม่ได้อีก
อ่ะ แล้วครับวันนี้เรา3คนนะครับ
ฮะ ครับ
ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
Happy birthday
ั บ
ครับ
ครับ
Happy New Year สิ
สวัสดีปีใหม่สิครับ
สวัสดีครับ
ทางนี้
งานทางนี้เหรอฮะโอ้สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่
On a dark desert highway, cool wind in my hair, warm smell of colitas rising up through the air. Up ahead in the distance, I saw a shimmering light. My head grew heavy and my sight grew dim. I had to stop for the night. There she stood in the doorway. I heard the mission bell. And I was thinking to myself, this could be heaven, this could be hell. Then she lit up a candle and she showed me the way. There were voices down the corridor.